กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมรับชมรายการพุทธสยาม Channel ของเราผมผู้ดำเนินรายการหมีพุทธสยามคนเดิมนะครับวันนี้นะครับผมได้หยิบยกพระเครื่องดีๆมาให้พี่ๆทุกท่านได้ร่วมกันศึกษาอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเราหยิบยกพระเหรียญนะครับพระเก่าที่ในอดีตนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างยิ่งนะครับเหรียญพระพุทธนี้หมายถึงเหรียญที่มีเอกลักษณ์ด้านหน้าเหรียญนี่ครับเป็นรูปพระพุทธรูปต่างๆ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชากันนะครับ ได้จัดทำมาไว้ ในรูปแบบของเหรียญนะครับ คนสมัยก่อนนิยมมากนะครับแต่อย่างว่านะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปตามค่านิยมของยุคสมัยนะครับทำให้เหรียญเหล่านี้นะครับอาจจะถูกลืมเลือนกันไปนะครับจากผู้คนรุ่นใหม่หรือนักสะสมรุ่นใหม่ๆนะครับวันนี้ทางรายการพุทธสยาม Channel ของเราจึงหยิบยกพระเครื่องชุดนี้นะครับมาให้พี่ๆทุกท่านนะครับได้ร่วมกันศึกษานะครับ อย่างไรก็ดีก็ต้องขอฝากด้วยนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางรายการนะครับโดยการกดถูกใจนะครับกด Subscribe และกดลูกกระดิ่งที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ เพื่อพี่ๆทุกท่านนะครับหรือผู้ที่เข้ามารับชมนะครับจะไม่พลาดข่าวสารที่ทางรายการพุทธสยาม Channel ของเรานะครับได้จัดทำนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องดีๆเนื้อหาดีๆมาให้ร่วมกันรับชมกันอยู่เป็นประจำนะครับอย่างไรก็ดีเดี๋ยวในคลิปวิดีโอของชุดนี้เราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับเชิญครับ อย่าลืมให้กำลังใจกับทางรายการด้วยการกดติดตามและกดถูกใจให้กับทางรายการด้วยครับ
เหรียญพระพุทธชินราชหลวงพ่อฉ่ำ วัดบัวขวัญ รุ่นแรก เหรียญพระพุทธวัดหิรัญรูจี รุ่นแรก ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เหรียญพระพุทธหลังรวงข้าว หลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางครก รุ่นแรก เหรียญพระพุทธนฤมิต วัดอรุณ เหรียญพระพุทธชินราช พระครูธรรมทัตศรีมุนีวงศ์ เจ้าคณะจังหวัดพิจิตร เหรียญพระพุทธชินราช วัดท่างิ้ว ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญพระพุทธหลวงพ่ออยู่วัดเกยชัย จังหวัดนครสวรรค์ ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เหรียญพระแก้วทรงครุฑ หลวงพ่อเชย วัดท่าควาย เหรียญพระพุทธชินราช วัดลานคา ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เหรียญพระพุทธหลวงปู่เผือกวัดโมลี ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญหลวงพ่อโตวัดกัลยา ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญที่ระลึกพระศรีอาน วัดไตร ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด
ก็จบกันไปกับอีกหนึ่งคลิปดีๆนะครับสำหรับพระเครื่องนะครับที่ทางรายการพุทธสยาม Channel ของเรานะครับหวังอย่างยิ่งว่าจะถูกใจพี่ๆหลายท่านนะครับที่ทางรายการได้จัดทำนำเสนอนะครับคลิปวิดีโอชุดนี้มาให้ร่วมกันศึกษานะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับอยากศึกษาเกี่ยวเรื่องพระเครื่องคลิปวิดีโอต่างๆของทางรายการนะครับเพิ่มเติมนะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดเลือกรับชมกันได้ที่ playlist นะครับมีทั้งสมเด็จต่างวัดมีทั้งหลวงพ่อเงินต่างวัดนะครับ และมีพระเครื่องอีกมากมายนะครับให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกรับชมศึกษากว่าสามร้อยคลิปวิดีโอนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับต้องการติดต่อพูดคุยกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องในหมวดหมู่ของชุมชนนะครับที่ทางรายการพุทธสยาม Channel ของเราเปิดให้เช่าบูชานะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เช่นเคยนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับ ต้องการส่งภาพพระหรือต้องการพูดคุยกับผมเกี่ยวเรื่องพระเครื่องที่ครอบครองนั้นนะครับผมต้องกล่าวแจ้งไว้ตรงนี้นะครับว่าตอนนี้มีผู้คนส่งพระเครื่องมาสอบถามเป็นจำนวนมากอย่างยิ่งนะครับวันหนึ่งเป็นหลักร้อยหลักพันองค์นะครับซึ่งผมเองก็ตอบไม่ทันอาจจะล่าช้าไปบ้างนะครับอย่างไรก็ดีนะครับอยากให้พี่ๆทุกท่านนะครับรับชมคลิปวิดีโอของทางรายการเพื่อเป็นการศึกษาไปก่อนเพียงคร่าวๆนะครับเพียงแค่รับชมครับวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นคลิปละสิบนาทีผมเชื่อว่าพี่ๆทุกท่านนะครับจะจดจำพระเครื่องและมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องอีกมากมายเช่นกันนะครับส่วนพี่ๆท่านใดนะครับเล่น Facebook นะครับตอนนี้ทางรายการพุทธสยาม Channel ของเรานะครับก็ได้เปิดแฟนเพจนะครับใช้ชื่อว่าพุทธสยาม Amulet นะครับก็อย่าลืมแวะเวียนกันไปให้กำลังใจให้กับทางรายการได้นะครับ ส่วนคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับก็ยังมีตัวอย่างดีๆเกี่ยวกับรายการพระเครื่องที่ท้ายคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับไปเลือกกดรับชมกันได้นะครับส่วนวันนี้ผมหมีพุทธสยามต้องขอตัวกราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับรักษาสุขภาพครับ